สวัสดีครับ พบกับผมอนุชิตวีระศรียานนท์ในรายการ Performance by อนุชิต วันนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง Up Selling for Sales Force คือการมัดใจลูกค้าให้อยู่หมัด เพื่อพิชิตยอดขาย ซึ่งหลักสูตรเนี่ยมีวัตถุประสงค์หลักๆ สอง ประการคือ หนึ่ง ทำให้ลูกค้าพึงพอใจที่จะซื้อสินค้าของเราเองอย่างต่อเนื่อง สอง สามารถนำเอา Up selling technic เข้าไปใช้กับขั้นตอนการขายได้ในทุกขั้นตอน ซึ่งรายละเอียดหลักๆของบทเรียนประกอบไปด้วย ห้า บทดังนี้คือ หนึ่ง ลูกค้าเป้าหมายและวิธีการ สอง Upselling Benefit for Organization Team and Yourself สาม Upselling Model สี่ การถ่ายทอดข้อมูลและการวิเคราะห์ลูกค้า ห้า เทคนิคการโน้มน้าวใจผู้อื่น และชุดเครื่องมือช่วยขาย แล้วก็เมื่อพนักงานเรียนหลักสูตรเหล่านี้จบแล้วเนี่ยก็จะมีการทำการประเมินความสามารถในการขาย ซึ่งผลจากการประเมินเนี่ยก็จะช่วยวิเคราะห์และช่วยปรับปรุงให้พนักงานขายเนี่ยมีพฤติกรรมและก็ฝึกฝนในการทำ upselling เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการขาย เรามาดูกันเลยนะครับว่าตัวอย่างเป็นยังไงบ้าง
มีปัญหากับหน้าท้องใช่ไหมซาร่า ไม่ว่าจะลดยังไงก็ลดไม่ได้ แต่ในวันนี้ปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปด้วยเครื่องออกกำลังกายรุ่นพิเศษจาก Apple Mini Scooter ทอร์นาโดสไลด์พุง
โอ้จอร์จชื่อมันน่าลองมากๆ แล้วใช้ยังไงกันล่ะเนี่ย
ไม่ยากเลยซาร่า ลองทำตามผมดูนี่ แค่หมุนซ้าย หมุนขวา เพียงวันละสิบนาที แค่เจ็ดวันจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างทันที เท่านั้นยังไม่พอ ถ้าสั่งซื้อภายใน สามสิบ นาทีนี้ รับไปเลยทันที ชุดเผาผลาญไขมันมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไปเลย
โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยปิ้งมันเจ๋งจริงๆนะ แต่เออเนาะคะ เลิกเป็นจอสักแป๊บหนึ่งจะดีกว่านะคะ ตอนนี้เราไม่ได้มาขายเครื่องออกกำลังกายกันนะ วันนี้เราสองคนต้องมานำเสนอเกี่ยวกับ Up Selling for Sale ไงคะคุณนพลืมได้ไงเนี่ย
นบลืมไปครับ งั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า
ก่อนอื่นเรามาดูวัตถุประสงค์การเรียนรู้กันก่อนดีกว่านะคะ
งงกันใช่ไหมล่ะว่าเราสองคนพามาที่ฟิตเนสกันทำไม
ลองเลือกดูส่วนที่ต้องการทราบได้เลยค่ะ ลูกค้าคือผู้ที่เป็นผู้ใช้ผลิตภัณฑ์หรือบริการขององค์กรโดยตรง และผู้ซื้อผลิตภัณฑ์หรือบริการเพื่อนำไปจำหน่ายต่อ เช่น ผู้ค้าส่ง ตัวแทนธุรกิจ หรือบริษัทที่ใช้ผลิตภัณฑ์ขององค์กรเป็นส่วนประกอบหนึ่งของผลิตภัณฑ์นั้น เราสามารถแบ่งประเภทของลูกค้าได้อย่างกว้างๆได้ดังนี้ค่ะ ลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ เป้าหมาย เราต้องมีการกำหนดเป้าหมายหลัก และเป้าหมายย่อยให้ชัดเจน ถ้าเรามีเป้าหมายแล้ว จะทำให้เรามีทิศทางในการดำเนินงานขายได้แม่นยำขึ้น ยิ่งเป้าหมายมีความละเอียดแค่ไหน ก็ยิ่งทำให้เราสามารถบริหารงานขายได้อย่างมีประสิทธิผลมากขึ้น หลายคนไม่กล้ากำหนดเป้าหมายย่อย เพราะกลัวทำไม่ได้ แต่จริงๆแล้ว ยิ่งเรากำหนดเป้าหมายได้ดีแค่ไหน ยิ่งทำให้เราเชื่อมั่นมากขึ้นเท่านั้น เพราะจะช่วยในการวางแผนการทำงานของเราด้วย ดังคำกล่าวที่ว่า
ผู้ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่เริ่มต้นจากการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน
โหย นบอะแย่งรถพูดเฉยเลย
<laughs>
วิธีการหรือเทคนิคการขาย คือกลวิธีที่ผู้ขายโน้มน้าวใจให้ผู้ซื้อด้วยวิธีการต่างๆ ทั้งในด้านการสื่อสาร การโฆษณา ส่วนใหญ่จะอาศัยหลักทางจิตวิทยา โดยมีจุดมุ่งหมายคือ ให้ผู้ซื้อซื้อสินค้าของตน และปิดการขายให้ได้เร็ว ดี ตรงตามที่ต้องการค่ะ รู้ไหมคะว่าในปัจจุบันการแข่งขันในทุกๆธุรกิจ มีการแข่งขันกันอย่างรุนแรง ลูกค้าจึงมีความสำคัญอย่างมากต่อทุกๆธุรกิจ แต่ในปัจจุบันการหาลูกค้าใหม่เป็นเรื่องที่ยากมากกว่าการรักษาลูกค้าเก่าเอาไว้ซะอีก ดังนั้นถ้าเราสามารถหาลูกค้าใหม่ไปพร้อมกับการรักษาลูกค้าเอาไว้ได้แล้ว จะทำให้เราได้เปรียบคู่แข่งอย่างมาก ซึ่งวิธีการนี้เราเรียกว่า up selling ค่ะ
ขอบคุณครับที่สนใจพัฒนาความสามารถของคุณเอง ผ่านเนื้อหาที่จะช่วยพัฒนาความสามารถในการเป็นผู้นำของคุณ หากต้องการฝึกฝนจากหลักสูตรจริง กรุณาเลือกซื้อหลักสูตรได้จาก ommiim ดอท คอม ครับ